วันนี้หลวงตาได้เดินทางไปที่ กรุงเทพเนาะ หลังจากฉันเสร็จนี่แหละจะได้ออกเดินทางไปกรุงเทพเนาะ ไปที่เมืองโบราณนะ หลวงตาก็ว่าจะจัดมวย จัดมวย คู่หยุดโลก นะ คู่ที่เฝ้ารอคอย คือระหว่างพระปีนเสากับไอเบียร์ <laughs> ในวันที่14เนี่ยเนาะ ประมาณ สองทุ่มครึ่งขึ้นไป นะก็เลยให้ สามารถพยัคฆ์อรุณ ไอ้สมรักคำสิงไปด้วยเป็นกรรมการให้คะแนน กูเป็นโปรโมเตอร์ เนาะ คือ เมื่อคืนอาจารย์ตะวันติดต่อมาแล้วก็คุยเรื่อง ประมาณนี้เนาะอยากให้หลวงตาเนี่ย นัดกันสงบศึกเนาะ ประมาณนั้น สงบศึกไม่รู้สึกอะไรที่จริงหลวงตาว่าไม่มีศึกหรอก แต่เป็นแค่ความเห็น นะ ธรรมะเนี่ยที่จริงเนี่ยถ้าเรารู้จักความคิดรู้ทันความเห็นตัวเองรู้ทันตัวเองเนี่ยนะ เราจะไม่ได้ชี้ออกไปข้างนอกเราจะชี้กลับมาข้างในไง นะ คือมีสติรู้สึกตัวอยู่เพราะความไม่รู้สึกตัวถึงปล่อยพุ่งออกไปข้างนอก มันก็เลยเกิดเรื่อง จะกลับมาข้างในไม่มีเรื่องเนาะเหมือนเรากำลังดูจอหนังน่ะ จอหนังมันก็จะมีพระเอกนางเอกมีเรื่องมีราว เห็นไหมนั่นแหละนี่แหละที่เรามองออกข้างนอก นะ แต่ถ้าเรามองว่าที่เครื่องฉายมันที่ฟิล์มมันเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันไม่มีเรื่องอะไรเลยเกิดจากความคิดปรุงแต่งเกิดจากความเห็น เห็นไหม ล้วนเป็นความเห็นของพวกเราทั้งนั้นแหละ ไปตัดสินว่าผิดว่าถูกว่าดีว่าชั่วนะ เพราะฉะนั้น โลกนี้ไม่ได้มี สิ่งพวกนั้นเลย โลกคือใจ จิตใจเท่านั้นสร้างขึ้นความปรุงแต่งเท่านั้นสร้างขึ้น นะทั้งที่ไม่มีเรื่องอะไรแม้แต่ตัวเราจริงๆก็ไม่มีมีแต่ความรู้สึกเนี่ยคือจิตใจที่สร้างขึ้นว่ามีเรา ถ้าพูดถึงปรมัตถธรรมแล้ว นะที่จริงไม่มีเราเลย นะ เห็นไหมต่อไปก็เผาทิ้งกันหมดแล้ว เห็นไหมมันไม่มีแต่ต้นพ่อแม่ตั้งชื่อให้เห็นไหม เราเคยเป็นเด็กใช่ไหมตอนนี้ก็เด็กก็หายไปแล้วเห็นไหม ตอนนี้ก็เป็นคนแก่แล้ว เรื่อยไปก็เป็นคนตายแล้ว ทุกคนเกิดมาตายหมดเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น นะนั่นแหละคือสัจธรรม ความตายของเรามันเที่ยงแล้วเห็นไหม เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่ายากดีมีจน เห็นไหมแม้แต่เทวดาก็ตายได้ ถึงหมดอายุนั่นแหละเขาเรียกว่านั่นแหละคือตาย ภาษาอะไร นั่นแหละคือความเป็นอนิจจัง นะ เพราะฉะนั้นทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ยล้วนเกิดจากเราสร้างขึ้นมาเอง ไม่ได้หรอกนะ คนยากดีมีจนแม้แต่ร่างกายเราก็ล้วนเกิดจากกรรมทั้งนั้น เห็นไหม ความยากดีมีจนความร่ำรวยสมบัติอะไรต่างๆล้วนแต่เราสร้างไว้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่ได้บังเอิญเลยเห็นไหมคนทำไมจนต้องคนมีคนรวยเห็นไหม ล้วนเกิดจากกรรมเกิดจากผลการกระทำของเราเกิดจากทานเนาะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยนะ เป็นของอจินไตยเป็นของลึกลับ นะเราไม่รู้จริงเราก็เลย ไม่ค่อยเชื่อ เฮ้ยทำไมมันยังไม่ได้รับอย่างนี้ที่จริงเรารับอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่รู้ตัว ฮะ เรื่องกรรมเนี่ยนะ